ยกแขนขึ้นแล้ว ยกแขนขึ้นแล้ว เร็ว ยกแขนขึ้นหน่อย ยกแขนขึ้น อ่า ยกหน่อยเร็ว ยกหน่อย ยกขึ้นหน่อย ยกแขนหน่อย อ่า ยกแขนหน่อยลูก อ่า เก่งมาก เก่งมากครับ อ่า อ่า เดินก้าว เดินหน้าถอยหลังหน่อย เออ อ่า ยกแขนด้วยครับ ขยับแขนด้วย เก่งมาก โอ้โห โอ้โห พลิ้วมาก โอ้โห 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 เก่งมากเลย โอ้โห <chuckles> เออ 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 <chuckles>